สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลำโพงตัวใหม่นะครับ ตัวใหญ่สุดของ D-POWER นะครับ ตัวนี้ชื่อโมเดลว่าโมเดล Musical นะครับลูกค้า Power Output อยู่ที่ 60 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดังสุดใหญ่สุดของทางร้านเลย น้ำหนักของตัวลำโพงนะครับอยู่ที่ 3.5 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ speaker unit 6ขนาด 6.5 3 ตัวนะครับ มาพร้อมกับไมโครโฟนแบบนี้เลย นี่นะครับ Musical เป็นไมค์ลอยนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับสามารถเล่นกับ MP3 ได้นะครับ โดยใช้ Micro SD card และ Flash Drive นะครับ หรือว่าจะ Connect กับตัวสาย AUX ก็ได้นะครับ ตัวนี้ได้เหมือนกันเลย เป็น Line In นะครับ ตัวนี้รองรับ MP3 MP4 PC Port และอื่นๆนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้เราจะไปฟังเสียงกันเลย
Do me right, we can go all the time. We can move fast then.
ตัวใหญ่เสียงดีเบสนุ่มขนาดนี้ราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้น พบกันที่สตรอเบอรี่เคสสาขาย่าโมครับ เสียงดังเบสนุ่มขนาดนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,990 บาท พบกันที่สตรอเบอรี่เคสสาขาย่าโมครับขอบคุณครับ